สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะทุกคนก็เราจะมารีวิวเจ้าตัวโยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่ประมาณครึ่งเดือนละ ครึ่งเดือนของตัว collabo ที่เป็น อะไรนะ Shaman King นะครับผมเข้ามานะฮะก็ผมรีวิวไปทั้งหมดแล้วแหละใน stream นะครับผมก็ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะรีวิวไว้ตั้งแต่ มันตัวละครเข้ามาทั้งชุดเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ผมจะมาแยกรีวิวนะครับผมก็ใช้งานจริงในลีกตำนานนะครับผมยังมีคนใช้อยู่นะครับผมสำหรับเจ้าโยนะครับผมเนื่องด้วยความสามารถมันเนี่ย โหดมากๆนะความสามารถมันนะคือหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะหรือคนชอบเรียกว่าหยุด 5 วินะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวพร้อมกับเกียร์ 1 วินะครับผมก็ เกียร์ที่ใช้ตอนนี้มันลด cooldown เหลือเพียงแค่ 1.5 วินะครับผมก็ผมใส่เป็น ดาบคุนิสดะนะครับผมก็เป็นรอบนานมาแล้วจำไม่ได้ว่า collabo อันไหนนะครับผม ถ้าเกิดใครทราบหรือจำได้ก็คอมเมนต์ได้นะผมไม่ได้เตรียมข้อมูลตรงนี้มาแล้วอันนี้ก็มาในรอบของ Fairy Tail นะครับผมผ้าพันคอของนัทสึนะครับก็มีลด cooldown นะครับผมอยู่ 1 จุดนะส่วนออฟ4ผมเลือกเป็นต้าน skill นะท่านผู้ชมและตามด้วยหมอนของคิงนะครับผมก็มีลดแร่2จุดนะครับผมก็ทั้งหมดลดแร่2จุดแล้วก็มีลด cooldown Ranger 3จุดต้าน skill 1จุดนะครับผมแล้วก็อัตราความแม่นยำ1จุดนะหลบ skill 2 จุดนะครับผมพลังชีวิตนะ1จุดนะต้าน skill 1จุดนะครับผมแล้วก็มีโจมตีรวมและใช้ skill อย่างละ1จุดนะท่านผู้ชมครับสำหรับ เจ้าอาซาคุระโยนะฮะเดี๋ยวเราไปดู skill คร่าวๆมาหน่อยนิดเดียวนิดเดียวขอรีวิวอีกทีหนึ่งก็มันจะเพิ่มต้านนะฮะ 40% นะแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพวกนะครับผมก็ใครติดพิษติดอะไรมันก็ยกเลิกนะฮะยกเลิกนะครับผม4วินาทีแล้วก็มี barrier นะครับผม barrier 4วินาทีเหมือนกันนะฮะสำหรับ skill แรกนะฮะ skill 2เนี่ยผมแนะนำให้ ท่านผู้ชมเนี่ยใช้เป็นตัว hyper ดีกว่านะเพราะว่าตัว hyper มัน skill 2มัน cooldown 9วินะท่านผู้ชม cooldown 9วิกว้าง1 310 จุดนะ cooldown 9วิฟ้ากว้าง310 จุดนะ skill นี้นะครับผมเป็น skill ที่ยกเลิกอมตะนะฮะก็ค่อนข้างดีใช้ลีกตำนานได้นะเพราะว่ามียกเลิกอมตะแล้วมี damage skill อยู่ที่36 เท่านะฮะแล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูชีวิตต่อเนื่องนะอันนี้คือตัวเจ้าโยเนี่ย มันจะมา ล้างพวก skill พิษแล้วก็ขัดขวางนะ skill พิษนะครับผมสำหรับเจ้าโย skill 2นะก็น่าจะดีระดับหนึ่งนะแต่ skill พิษมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่สำหรับตัวละครเวลาต่อสู้กันในลีกสูงๆนะครับผมก็เรามุ่งเน้นไปที่ยกเลิกอมตะกับ สร้าง damage 36 เท่านะสำหรับเจ้าโยนะครับผมไม่เน้น damage นะผมเน้นปล่อยตัวไวแล้วก็ให้มัน ติด combo นะครับผมติด combo หยุดปฏิบัติการชั่วคราวหรือว่าหยุด5วินั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอกลับมาที่ skill 1นะ skill 1 cooldown 12 วินะฮะแล้วก็กว้าง 360 จุดนะครับผมก็ skill 1ยกเลิกอมตะแล้วก็มี barrier นะฮะ skill 2ก็จะเป็น damage 36 เท่าแล้วก็ยกเลิกอมตะนะครับผมยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะ skill 1มันต้านทักษะนะผมพูดผิดนะขออภัยนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองดูใน PVP เลยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับ เจ้าโย 1.5 วินะครับผมก็เอามารีวิวให้ดูนะเผื่อใครอยากจะเอาไปเล่นอยากจะเอาไปทำดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปตีเลยนะครับผมในลีกตำนานนะครับผมก็เป็นลีกสูงสุดนั่นเองผมไม่ได้ค่อยว่านะแต่ตอนนี้ผมก็จะกลับมาดันลีกเหมือนเดิมแล้ววันเสาร์เนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าจะได้ stream หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้อันดับหนึ่งก็เป็นคุณวัดนั่นเองนะครับผมกิว LUNG YUT เองเลยนะครับผมกิว LUNG YUT นะครับคนนี้ไม่ธรรมดานะคอยแนะนำสิ่งต่างๆให้กับลุงด้วยนะเวลาเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูครับที่ผมมั่นใจว่ามันติดเยอะเพราะอะไรหรือเปล่าทุกคนเพราะว่ามีคนมาแพ้ผมเยอะมากเลยเห็นไหม ผมเอาโยลงตั้งรับท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูทีมป้องกันฮะผมเอาโยลงตั้งรับนะโดยใส่เกียร์ 1.5 วินี่แหละแล้วเอาตัวกันบินออกไปนะเดี๋ยวผมพาไปดูเกมตั้งรับหน่อยกันแล้วกันนะเกมตั้งรับที่ผมสามารถกันอยู่นะโดยเฉพาะคนนี้ผมกันอยู่ได้ไงผมงงมากเลยนะครับผม มาดูฮะว่าเป็นยังไงฮะสังเกตที่ด้านล่างก็แล้วกันนะ ผมมีโยนะตอนนี้ความสามารถยังไม่ติดเลยนะแต่ตอนนี้เริ่มออกมาเยอะแล้วเริ่มออกมาเยอะแล้ว มา เป็นไงทุกคน เริ่มมาแล้วนาฬิกาเริ่มมา1นาฬิกาเริ่มมา2นาฬิกาเริ่มมา3ตอนนี้เริ่มติดรัวๆแล้วนะเห็นไหมติดทั้งแถวเลยนะได้ปล่อยแค่ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ก็ถือว่า ลงเกมตั้งรับค่อนข้างดีนะครับผมมองเห็นจาก ตอนที่ผมไปตีเขานะครับผมเขาเอาโยตั้งรับนี่แหละคือความสามารถมันติดดีเกินไปนะเห็นไหมท่านผู้ชมครับ มันติดดีเกินไปนะสังเกตได้เลยว่าเมื่อมีโยกับเจ้าเต๋าเลนอยู่ในทีมนะครับผมแล้วก็รูเดียสอีกหนึ่งตัวผมว่ามันค่อนข้างปวดนะครับผมเห็นป่ะ แต่ไม่รู้ว่าขึ้นไป top แล้วจะกันอยู่หรือเปล่าผมก็ว่าน่าจะไม่กันไม่อยู่นะเพราะว่าเกียร์ top นี่เขาเทพมากๆเลยนะครับผมมาเห็นป่ะ เรียบร้อยนะโดนทั้งหนืดโดนทั้งหยุด5วินะครับผมก็ถือว่ากันดีทีเดียวเลยนะครับผมจากการตั้งรับใช้เจ้าโยมานะฮะเดี๋ยวเราไป PVP กันอีกสักหนึ่งทีนะท่านผู้ชมนะมา ลุยกันเลยครับ มาขอทีมที่มีไม้เยอะๆอ้าว ลิกกี้นะครับผมลีนะคนนี้ก็มีไม้หนึ่งตัวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูก่อน ผมว่าไม่น่าไหวนะเจอลีนะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับจะไหวหรือเปล่านะครับ มา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ <laughs> ขึ้นอยู่กับการกดการปล่อยตัวแล้วก็ขึ้นอยู่กับบอทด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหอยากจะบอกว่ามาลุยครับผมใช้เทปก่อนเหมือนเดิมฮะท่านผู้ชมมาดูครับนี่ตอนนี้หายหมดเลยโยมาครับกด auto แล้วนะครับผมตอนนี้จะกด auto คูณ2เลยทีเดียวนะครับโยมาแล้วโยกมาแล้วได้เห็นชัดๆหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมว่าตอนนี้เขาจะเริ่มปล่อยตัวไม่ออกแล้วนะปล่อยตัวไม่ออกแล้วนะครับผมเห็นป่ะโยก็ยังสบายๆนะฮะเดินเล่นแบบปล่อยตัวไว skill ติดดีนะครับผมเรียบร้อยฮะชนะไปลิกกี้ลีนะปกติลิกกี้ลีผมตีก็จะยากๆหน่อยนะครับผมไปกันต่อเลย มาครับเรามาเจอกับทีมชาวญี่ปุ่นนะครับผมเลเวลตำนาน87นะเขามีตัวน้ำเยอะเกินไปนะผมว่าผมขอรีเลยแล้วกันพี่ชินจังผมขอรีนะโอเค คนไทยครับผมไปรีไปต่อเลยนะครับผมมา อันนี้มีไม้2ตัวด้วยนะครับผมทีมชาติญี่ปุ่นนะครับผมก็ พลังคะแนนของเขาอยู่ที่ 1,459 ป่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมนี้อีกสักเกมนะมีน้ำ2ตัวแต่ก็มีไม้2ตัวนะทุกคนไปครับผมไปกันเลยฮะมา let's go เข้าเกมมาแล้วฮะตอนนี้ก็ปล่อยทีมแรกออกมาก่อนนะทีมแสงมืดของเรานะครับผมปล่อยออกมาเยอะๆก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยโยครับโยของเรานะฮะมาไหวหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็น่าจะไหวแหละมา let's go มาครับผมปล่อยโยมาเยอะๆปล่อยโยมาเยอะอ่ะโยเดินช้านิดนึงนะตอนนี้ผมโดนแล้วผมโดนคลินะครับผมโดนคลิยับยับเลยป้าโยมาช่วยหน่อยครับ โยออกมาครับก็ยังเดินช้าอยู่นะก็ยังเดินช้าอยู่นะแต่ก็ถือว่าตายยากนิดนึงนะนี่ผมใช้โยล้วนๆเลยนะติดความสามารถเน้นๆเลยนะทางนู้นปล่อยตัวไม่ออกเลยทุกคนโอ้โหช่วงนี้นาฬิการะบาดแล้วฮะผมว่านะครับผมความสามารถหยุด5วิครับผมมาปั๊บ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 โอ้โหกระโดดกระโดดใหญ่เลยนะผมสำหรับเต๋าเล่นนะเรียบร้อยครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าโยนะผมมองว่าเนี่ย มันมีการปรับอะไรบางอย่างนะสำหรับทางตัวเกมนะผมคิดว่านะตามความคิดของผมความรู้สึกของผมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะควรจะใส่เป็นเกียร์ที่มันปั่นป่วนนิดนึงนะ ถ้าจะใช้ได้จริงผมว่าน่าจะเป็นเกียร์ดีๆหน่อยหรือเกียร์ แบบผมเนี่ยฮะเน้นแบบปล่อยตัวไวๆนะฮะเอาลด cooldown สัก2จุดก็ได้นะครับผมถ้าเกิดไม่มี3จุดนะลดแร่ลด cooldown นะครับผมประมาณนี้น่าจะใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้าโยนะครับผมการใช้งานโดยรวมตอนนี้มาผ่านมาครึ่งเดือนแล้วผมคิดว่าอยู่ที่80นะ100เต็ม100ผมให้80นะสำหรับเจ้าโยนะครับผมก็ บางช่วงวางเวลาผมว่ามันอาจจะเก่งนะครับผมสำหรับเจ้าโยนะฮะก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับวันนี้การใช้งานจริงของโยเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์ได้นะครับผมคอมเมนต์ได้นะเห็นอะไรจากตรงไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมครับ บ๊ายบาย